สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูที่หนุ่มเหนือนะครับซึ่งกำลังดังมาแรงเลยนะครับสำหรับหนุ่มเหนือนะครับ ก็ให้ถูกติดต่อกันมาสามงวดเลยนะครับตั้งแต่หก หกหนึ่งนะครับแล้วก็มาศูนย์สี่ศูนย์นะครับ แล้วก็มางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ ซึ่งก็ให้มาที่สองสี่ สองหก เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสี่และแปดหกนะครับผลปรากฏว่าออกแปดสี่นะครับ แปดสี่ล่างเลยนะครับ แปดสี่ล่าง แล้วก็ให้สามตัวมาที่เจ็ดสองสี่ สองแปดหกแล้วก็สี่แปดหกนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดเลยครับสำหรับหนุ่มเหนือครับ สำหรับมาในงวดนี้นะครับประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองนี่นะครับ ให้เน้นมาที่เจ็ดสามนะครับ สองตัวให้มาที่หกสาม หกห้า หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ส่วนสามตัวให้มาที่หนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้า แล้วก็หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับหนุ่มเหนือนะครับสุดยอดเลยนะครับ เข้ามาติดต่อกันสามงวดเลยนะครับ ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ แล้วก็สลับตัวเน้นนะครับนั่นคือหกห้านั่นเองนะครับวงกลมไว้เลยนะครับหกห้านะครับตัวเน้นของหนุ่มเหนือ ก็งวดนี้จะมาจะเข้าต่อไหมครับจะมาอีกหรือไม่จะเข้าต่อเดินต่อหรือไม่อย่างไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ